สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับมาแนะนำกัน อีกสักจอนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ทางภาคตะวันออก ของ ประเทศไทยเรานะครับ นั่นก็คือเป็นหน่วยหนังกลางแปลง ที่บริการฉายหนังกลางแปลงนะครับเป็นหนังแก้บนนะครับทั้งระบบฟิล์มแล้วก็ระบบดิจิตอลนะครับ หน่วยนี้ก็คือวัฒนาภาพยนตร์ ตั้งอยู่ที่ ตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็ เป็นหน่วยที่บริการใช้หนังกลางแปลงแก้บนนะครับ ซึ่งงานต่างๆที่ ไปใช้นั้นก็ เป็นงานแก้บนจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นอกนั้นก็มีงานปกตินะครับ งานตามพิธีกรรมต่างๆทางศาสนาก็มีบ้างนะครับ แต่ทีมงานวัฒนาภาพยนตร์นั้นก็ งานที่ออกบ่อยก็จะเป็นงานแก้บนนะครับ ทางผมเองก็ได้ดูทางเพจ ของวัฒนาภาพยนตร์นะครับแล้วก็เห็นทางเพจได้โพสต์ทิ้งไว้ ส่วนมากก็จะเป็นงานแก้บนนะครับ ซึ่งแฟนๆนะครับที่ ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับอยู่ในเขตภาคตะวันออกนะครับไม่ว่าจะจันทบุรีชลบุรีระยองตราดแถวนั้นนะครับ อยากจะหาหนังสักจอนะครับไป ฉายในงานแก้บนหรือสมโภช ในพิธีการงานต่างๆของท่านนะครับ ก็แนะนำกันเลยนะครับวัฒนาภาพยนตร์นะครับ ซึ่งก็เป็นหน่วยหนังที่ฉายสองระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบฟิล์มและก็ระบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งหนังก็มีให้เลือกนะครับ ทุกรูปแบบนะครับไทยจีนฝรั่งนะครับทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ ทั้งฟิล์มแล้วก็ดิจิตอลนะครับ ก็ไปที่เดียวนะครับก็จะ ได้หนังทั้งสองระบบนะครับสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบแบบเก่าๆอยากคลาสสิกก็แนะนำระบบฟิล์มนะครับ อยากทันสมัยหนังใหม่ๆก็เป็นระบบดิจิตอลนะครับ สำหรับเบอร์โทรวัฒนาภาพยนตร์ จังหวัดจันทบุรีนั้นทางช่องก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามแล้วก็จองวันฉายกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอบคุณภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วน จากวัฒนาภาพยนตร์ ก็เป็นภาพจากทาง Facebook นะครับที่ทางเพจได้โพสต์ไว้นะครับทางช่องเราก็ได้นำมารวบรวมเป็นเรื่องราว แล้วก็รวมหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับแฟนๆ เอฟ ซี หนังกลางแปลงตัวจริงนะครับที่ชื่นชอบการนำเสนอของช่องเราก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ช่องของเราไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ